ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่วงเศรษฐีเวอร์ไววันนี้ตื่นเต้นครับนะครับ คุณเฟอรี่ตื่นเต้นมากๆ
ค่ะ
ตื่นเต้นมากๆเพราะว่าอยู่ในอุณหภูมิติดลบ 10 ถึง 20 องศา
โอ้โห ไม่ใช่ที่นี่แน่นอนค่ะโค้ชขาเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนบอกว่าอยู่ในหน้าที่ร้อนมากและร้อนที่สุดที่ไหนคะที่ติดลบในตอนนี้
นะครับวันนี้รายการของเรานะครับพาท่านผู้ชมไปไกลฮะ
ค่ะ
ถึงฟินแลนด์
อุยตายแล้วเป็นที่ที่หลายๆท่านบอกว่าในชีวิตใฝ่ฝันว่าครั้งหนึ่งจะได้ไปหรือหลายๆท่านยังนึกไม่ออกว่าบรรยากาศที่นู่นจะเป็นยังไงค่ะโค้ช
โอ้โหนะ เขาต้องกำลังจะไปเหมือนกันนะครับ
โอ้โห
จะไปนั่งรถลากฮะ ที่มีสาวบิกินี่เขา
ค่ะ
อันนั้นในภาพเฉยๆครับแต่ในความเป็นจริงใครก็คงจะไม่ไปขี่ขับให้ได้ประมาณนั้นนะครับโอเคนะครับก็พบแล้วนะครับวันนี้ผมไปพบแล้วนะว่าพบโอ้โหบุคคลนี้ต้องพามาออกรายการนะครับ
อ๋อตายละ โอ้โห ค่ะ ค่ะ
เป็นคุณแม่ลูกเล็กด้วยนะฮะแล้วก็มีงานประจำทำด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังทำธุรกิจออนไลน์นะครับเธอประสบความสำเร็จในธุรกิจออนไลน์นะครับต้องไปพบกับโค้ช
ค่ะ
จีจี้ครับ
โอ้โหพอพูดอย่างนี้แล้วไปพบกันเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับโค้ชจีจี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พูดมาเมื่อสักครู่นี้แล้วค่ะสำหรับโค้ชต่องได้เกริ่นมาค่ะโค้ชจีจี้ค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวอยากให้แนะนำตัวสักหน่อยดีกว่าว่าโค้ชจีจี้เป็นยังไงมายังไงแล้วที่สำคัญก็คือแนะนำมาเลยว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาประสบความสำเร็จบนโลกออนไลน์เป็นเศรษฐีออนไลน์เนี่ยเคยทำอาชีพอะไรมาก่อนคะ
สวัสดีค่ะ การสนันมาเกล่า อายุ 35 ปี หรือโค้ชการจีจี้ฟินแลนด์นะคะ อดีตดิฉันก็เคยทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือนนะคะ เป็นหัวหน้าแผนกสาขาเบเกอรี่ช็อปเอกชนแห่งหนึ่ง ซึ่งแน่นอนค่ะ อยากได้เงินเยอะๆ ก็ต้องทำงาน OT เยอะๆ แต่มันมีผลกระทบต่องาน เพราะดิฉันต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวดูแลพ่อแม่ และพี่ชายคนเดียวที่เป็นโรคประสาทพาร์กินสัน ซึ่งนั่นก็คือกระทบต่องาน ทำให้ดิฉันต้องได้ออกจากงาน แล้วก็ หางานที่มันง่ายขึ้น แล้วก็สามารถดูแลครอบครัวไปด้วยในเวลาเดียวกันค่ะ แล้วก็ท่านผู้เมตตาในร้านทองเยาวราชก็ได้รับจ้างไปทำงาน เป็นเวลา 3 ปีนะคะ เป็น แผนกขายเงินเงินทองทองอะค่ะ ก็ต้องมีความรับผิดชอบสูง ซึ่งแน่นอนถ้าเกิดเมื่อไหร่ที่เราหยุดเงินเดือนมันก็ต้องหยุดด้วย ดิฉันจึงคิดและ หาวิธีอยู่เสมอๆว่าจะมีงานเช่นใดที่มันสามารถตอบโจทย์ดิฉัน ถ้าเราหยุดแต่เงินไม่หยุด หรืองานออนไลน์ที่มีคู่ธุรกิจที่สุดยอดสักโปรเจกต์อะค่ะ จนกระทั่งได้เจองานออนไลน์นี้ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับตอนนี้เราก็อยากรู้ครับโค้ชจีจี้ครับว่าโค้ชจีจี้เนี่ยนะครับอยู่ถึงฟินแลนด์
ค่ะ
นะครับไกลแสนไกลหนาวแสนหนาวก็หนาวกันทั้งปีด้วยนะครับและที่สำคัญเขาบอกว่าประเทศนี้นะ
ค่ะ
ไม่มีกลางวัน
โอ้โหมีแต่กลางคืน
ผิดฮะไม่มีกลางคืน
ไม่มีกลางคืน
เพราะว่ามันสว่างกันทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ
อืม ค่ะถูกต้อง
ฉะนั้นโค้ชจีจี้ครับรู้จักกับธุรกิจออนไลน์ได้ยังไงครับ
ค่ะ ดิฉันก็มาจากออนไลน์ 100% นะคะ ที่เจอโปรเจกต์นี้เพราะว่าดูทีวีค่ะ แม่บ้านต่างแดนนะคะ ก็ดูทีวีย้อนหลังแล้วก็เจอโปรเจกต์มากมาย ซึ่งคนทำออนไลน์มีรายได้เป็นแสนเป็นล้าน ดิฉันก็เลยค้นหาชื่อประวัติที่เป็น Jeunesse Global ว่ามันทำได้จริงหรือในโลกปัจจุบันออนไลน์ขณะนี้ ซึ่งมันก็สามารถทำได้จริง และทำให้ดิฉันใช้เวลาก่อนที่จะลงทุนและ 100% กับธุรกิจนี้ ดูผลลัพธ์ผู้คนมากมายจากเว็บไซต์จาก Google นั่นเองค่ะ ก็คือทำให้ดิฉันได้ทราบจริงว่าโปรเจกต์นี้มันสร้างมนุษย์เงินแสนเงินล้านได้จากออนไลน์ 100% แล้วก็ได้ลงมือทำทันทีค่ะ
พอทราบแล้วค่ะว่ารู้จักธุรกิจออนไลน์ได้ยังไงปุ๊บแต่พอลลี่อยากจะถามคำถามสำคัญมากกว่าว่าแล้วอะไรคะเป็นเหตุที่ทำให้โค้ชจีจี้เนี่ยตัดสินใจว่าอ่ะฉันต้องลองมาลงมือทำดูแล้วล่ะสำหรับการทำธุรกิจออนไลน์ค่ะ
แน่นอนค่ะ ทำไมต้องให้ทำออนไลน์ เพราะดิฉันย้ายมาอยู่ดินแดนที่ค่าครองชีพแสนจะแพง แล้วการที่เป็นหัวหน้ารับผิดชอบครอบครัวมาแต่ไหนแต่ไรนะคะ ให้เราเพิ่มภาระมาอีกหนึ่งคือดิฉันมีลูก 4 ขวบ 1 คน แล้วก็ 1 ปีอีก 1 คนนะคะ ลูกชายทั้ง2คนคืออนาคตของดิฉัน ทำให้ดิฉันค้นหางานว่า สิ่งใดถ้าเราทำไปด้วยแล้วสามารถอยู่กับลูกไปด้วย นั่นก็คือออนไลน์ที่ให้ดิฉันตัดสินใจทำ 100% เพราะว่าดิฉันได้ทำงานแล้วก็ได้อยู่กับลูกไปด้วย มันเป็นอะไรที่แบบว่า perfect มากนะคะ ที่ไม่คิดว่ามันจะทำได้จริงในโลกออนไลน์ณปัจจุบันนี้ แต่แน่นอนค่ะ ประเทศนี้ก็เป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก็ใช้ออนไลน์ 100% ไม่ว่าจะเป็นการสั่งซื้อสินค้าออนไลน์ หลอดไฟ หรือว่าอาหารสุนัขเองที่พวกเราใช้อยู่ในฟินแลนด์นะคะ ก็เป็น จากออนไลน์ 100% คือเทคโนโลยีมันพัฒนาสูงและดีมากค่ะ ถึงให้ตัดสินใจ 100% กับออนไลน์ค่ะ
โอเคครับโอ้แม่บ้านด้วยนะครับและสำคัญคือมือก็ต้องทำงานส่วนหนึ่งหยิบธุรกิจออนไลน์
ค่ะ ค่ะ
นะครับโค้ชจีจี้ครับที่บอกว่าธุรกิจออนไลน์ใช้มือถือเครื่องเดียวสร้างรายได้เนี่ยแท้จริงแค่ไหนครับโค้ชจีจี้ครับ
แน่นอนค่ะ จากรายการทีวีมากมาย ทำไมเขาต้องมีหน้าร้าน เพราะว่าจากธุรกิจออนไลน์ที่มีอินเทอร์เน็ตและเครื่องโทรมือถือเครื่องเดียวนี้ สร้างผู้นำและสร้างผู้ที่ประสบความสำเร็จร้อยล้าน มากมายในโลกออนไลน์ และดิฉันก็เลียนแบบผู้นำค่ะ แล้วก็ทำตาม ทุกอย่างที่เป็นความสำเร็จ แล้วก็ มือถือเครื่องเดียว อินเทอร์เน็ตมีที่ไหนก็ทำได้ทั่วโลกใบนี้ ไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องมีสินค้ามานั่งเฝ้า ถ้าเกิดต้องการทำคีย์ส่งสินค้าได้เลยทั่วโลกที่มีบริษัทรองรับดีขนาดนี้ ทำไมจะไม่ทำล่ะคะ แล้วก็อยากบอกต่อให้คนทั่วโลกสังคมยุคมันเปลี่ยนโลกมันหมุนเร็ว ทุกคนใช้มือถือติดต่อสื่อสารทั่วโลก เป็นร้านค้าเป็นคลังสินค้า เพราะฉะนั้นเราใช้ กิจวัตรให้เป็นกิจการสิคะ จากการก้มหน้าแล้วได้เงินจากสังคมออนไลน์ มือถือ 100% ค่ะ
ง่ายดายค่ะทุกอย่างอยู่ในมือเราแบบนี้ค่ะก็เลยอยากจะถามว่าโอ้โหสบายๆแบบนี้ปัจจุบันดีกว่ารายได้ของโค้ชจีจี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณเดือนละเท่าไหร่คะ
จากธุรกิจนี้นะคะที่ดิฉันทำมา 2 ปีกับ 3 เดือน ดิฉันมีรายได้หลายแสนจากธุรกิจ Jeunesse Global และก้าวสู่ 7 หลักเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งมันทำให้ดิฉันได้มีความสุขได้อยู่กับลูกๆ และก็ได้ดูแลครอบครัวไปในเวลาเดียวกัน แน่นอนค่ะ การเป็นแม่บ้านแม่ลูกอ่อน การจัดสรรเวลาที่เหมาะสม ก็เป็นส่วนดี แต่เป้าหมายที่สูงสุดที่ใหญ่สุดก็คือต้องการเดือนละล้านเหมือนกับท่านผู้นำและก็ก๊อปปี้คนสำเร็จหลายๆท่านจาก Jeunesse Global นะคะ ที่ดิฉันมีความสุขและรับรายได้ 6-7 หลักขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่ามันจะเป็นไปได้ แต่มันเกิดกับตัวเองแล้วจริงๆค่ะ ซึ่งทำให้ดิฉันเองก็มุ่งมั่นและพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ฉันทำได้คุณก็ทำได้เช่นกันค่ะ
พอเราบอกว่าใช้เวลาว่าง คนที่มีงานประจำอย่างเดียวก็ว่างเยอะไงแต่ว่าเลี้ยงลูกด้วย
ค่ะ อืม
งานประจำด้วย ดูแลครอบครัวด้วย โค้ชจีจี้ครับ และที่บอกว่าอยู่ว่างๆอ่ะโค้ชจีจี้เอาเวลาว่างตรงไหนช่วงไหนบริหารเวลายังไงครับ
แน่นอนค่ะ ท่านใดที่อยู่ว่างๆสามารถทำได้แน่นอน แค่คุณจับมือถือทุกวันไหม แค่นั้นถามตัวเองได้เลยค่ะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณยังจับมือถือใช้ทุกวัน กิจวัตรนั้นจะเปลี่ยนเป็นกิจการคุณทันที คุณสามารถทำได้ โดยการออนไลน์อินเทอร์เน็ต แล้วก็มาร่วมโปรเจกต์กับพวกเราเรียนรู้ออนไลน์ 100% ส่วนว่างๆทำได้ไหม ย่อมเป็นอะไรที่ดีมาก ถ้าคุณทำ full time 100% คุณต้องได้สำเร็จรวดเร็วแน่นอน เพราะขณะดิฉันเองเป็นแม่บ้านแม่ลูกอ่อนนะคะ ยังสามารถแบ่งแยกเวลาเพื่อที่จะมาทำตรงนี้ให้สำเร็จเพื่อเป้าหมายที่เรียกว่า passive income เราหยุดแต่เงินไม่หยุด และดิฉันตั้งเป้าหมายนี้ว่าจะเกษียณก่อนอายุ 40 ปีแน่นอนค่ะ แล้วให้สำเร็จได้ คุณคิดเสียว่าวันหนึ่งถ้าผู้นำเยอะๆมากมาย เขาประสบความสำเร็จได้ แล้วทำไมคุณจะสำเร็จไม่ได้คะ ถามตัวเองสิคะ ตั้งใจกับพวกเรา
โอ้โห อย่างที่บอกไปเลยค่ะ คนเราหนึ่งชีวิตเนาะวันหนึ่งก็อย่างน้อยมีเวลา
ครับ
24 ชั่วโมงเท่ากัน
เท่ากัน
ว่างตรงไหนทำตรงนั้นได้เลยคุณผู้ชม สุดท้ายแล้วนะคะ ก็อยากให้โค้ชจีจี้ได้ฝากแล้วกันสำหรับคนที่ชมรายการของเราในวันนี้โดยเฉพาะช่วงเศรษฐีเวอร์ไว
ครับ
ว่าวันนี้ถ้าสนใจในการทำธุรกิจออนไลน์ จะฝากอะไรถึงคนที่ชมอยู่บ้างคะ
ถ้าท่านใดอยากทำธุรกิจออนไลน์ 100% นะคะ อันดับแรกคุณต้องเปิดใจเปิดโอกาสสู่โลกกว้าง เทคโนโลยีมันก้าวไกล โลกยุค 4.0 นี้ จะนำพาคุณไปเป็นนักธุรกิจเครือข่ายที่มีรายได้อย่างมั่นคง ขอเพียงคุณมาด้วยใจและตั้งใจ 100% เพราะดิฉันเริ่มต้นจากธุรกิจนี้ LINE ID ยังไม่มีเลยค่ะ เพิ่งเริ่มต้นครั้งแรก และเป็นการเรียนรู้ซ้ำๆทำบ่อยๆ ให้ชำนาญประสบการณ์ความสำเร็จเข้าหาคุณแน่นอน และคุณจะได้ Passive Income กับ Jeunesse Global และมาเป็นทีมงานที่เรียนออนไลน์หารายได้จากมือถืออย่างพวกเรา ถ้า คนหนึ่งในโลกนี้เป็นแบบอย่างแล้วทำให้พวกเราสำเร็จได้ พวกเราก็ต้องเดินตามคนที่สำเร็จ นั่นก็คือทำให้ชีวิตคุณเปลี่ยนแปลงแน่นอนค่ะ จากธุรกิจออนไลน์ 100%
ครับต้องขอบคุณโค้ชจีจี้ที่ไกลถึงฟินแลนด์นะครับ
แล้วเดี๋ยวโค้ชต๋องก็จะไปเยี่ยมหาด้วย
แน่นอนต้องไปให้ได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ทางรายการนะครับต้องหวังใจไว้เป็นอย่างยิ่งว่าทางรายการเราจะเป็นรายการที่ส่งข้อมูล
ค่ะ
ส่งบุคคลตัวอย่าง ส่งเคล็ดลับทั้งหมดไปถึงหน้าจอทีวี
ถูกต้อง
นะครับโดยที่ท่านผู้ชมเนี่ยสามารถติดต่อกับโค้ชทุกท่านหรือแขกรับเชิญที่เชิญมาได้ผ่านหน้าจอทีวีครับโดยที่มี
ค่ะ
ID Line ผ่านที่หน้าจอแล้วก็ติดต่อทักทายกับโค้ชของเราได้นะครับ แล้วก็ในช่วงท้ายเนี่ยนะฮะก็ต้องเรียกว่าขอบคุณอย่างยิ่ง
ค่ะ
สำหรับการสละเวลา
ถูกต้องนะคะของโค้ชจีจี้ที่มาแบ่งปันประสบการณ์กับเราค่ะ
ใช่ครับ
แล้ววันนี้นะคะทางรายการของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่า ทั้งแขกรับเชิญที่มาพูดคุยในรายการ รวมไปจนถึงค่ะแขกรับเชิญพิเศษที่อยู่ต่างแดนแบบนี้ค่ะ ที่ได้มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันแบบนี้จะเป็นตัวอย่างแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ชม หันมาทำธุรกิจออนไลน์อย่างมั่นคงแล้วก็มั่งคั่งค่ะ ที่สำคัญก็คือรายการของเราคุณผู้ชม เรามีนัดการวันและเวลาดีๆแบบนี้ค่ะ พลาดไม่ได้เด็ดขาดเลยนะคะ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ค่ะ เวลา 6:45 ทางช่อง World TV 42 นะคะ เรามีนัดการทั้งพอลลี่แล้วก็โค้ชต๋อง
ครับ
รวมไปถึงว่าใครคะจะมาเป็นแขกรับเชิญในครั้งหน้าต้องติดตามกันให้ดี วันนี้เราทั้งสองคนขอตัวลาไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ